ก็น้องเบมีน้อง เขียนเองไหม ถามไปถามข้างในดีกว่าค่ะใครคะ
มายืนหน้าพระฉายาลักษณ์ให้ทุกคนยืนขึ้นนะคะโดยพร้อมเพรียงกันนะคะและจะมีพี่เจ้าหน้าที่สั่งแถวค่ะคุณทีละท่านโดยเป็นผู้ให้การสนับสนุนโครงการนะคะเมื่อโค้ชกล่าวชื่อกับตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยในครั้งนี้นะคะท่านแรกนะคะขอให้พี่น้องกลุ่มศิลปาชีพได้ปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณ
ค่ะและ
รวมทั้งพระสงฆ์ถ้าหากว่า ยากจน อยู่ในถิ่นทุรกันดารและมีปัญหาทางด้านนำทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการตรวจ ครั้งหนึ่งก็จะประมาณ 500 นะครับ เป็นการบูรณาการอย่างใกล้ชิดกัน ระหว่างกองทัพภาคที่ 4 ห้างท็อปเจริญแล้วก็ แว่นตา เอามาตรวจวัดและแจกฟรี ของฟรีที่พี่น้องได้รับไปนั้น จะเป็นของดีมีคุณภาพใช้ได้หรือไม่
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ กับ ห้างแว่นท็อปเจริญนะครับที่ได้มอบ แว่นตานะครับซึ่งประวัติ ที่ แว่นท็อปเจริญมอบให้ นะครับหวังว่าจะได้ดีขึ้นเยอะอายุเท่าไหร่แล้ว 75นะยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
ครับบันทึกภาพครับ1 2 3
นะคะหมายเลขที่101อยู่ไหนคะ
ขอบคุณมากนะน้องๆนะ
ยังไม่ได้ซักประวัติใช่ไหมคะ
จะไปช่วย
101
กรรมการผู้จัดการบริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวรายงานค่ะ
ค่ะกรรมการผู้จัดการก็จะ
วางคางแบบเงยหน้าใช่ไหม
พี่เอคะแฟ้มคำกล่าวเดี๋ยวเชิญเองใช่ไหมคะเดี๋ยว
อันนี้เป็นในส่วนของกรมนหรือว่าในส่วน
เล็กน้อยโดยเจ้าหน้าที่จะประสานไปว่าแว่นมาแล้วนะให้ท่านมารับหรือ ป้าอ้อยใจศรีสุวรรณ
มีความรู้สึกดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ค่ายกัลยาณิมิตร 151 โครงการพระราชดำริค่ะ ที่ให้ความกรุณากับแว่นท็อปเจริญที่ให้สมาชิกศูนย์ศิลปาชีพ มีแว่นสายตาใช้ ความรู้สึกกับภูมิใจค่ะดีใจมากค่ะเพราะเป็นโครงการของพระองค์ท่าน สำหรับศูนย์ศิลปาชีพนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในการปักผ้าของโครงการพระพันปี เพราะว่านี่ก็สมาชิกส่วนมากจะอายุเยอะแล้ว ต้องใช้เวลาเราปักผ้า เราต้องใช้แว่นสายตา